ถ้าคุณชอบเรื่องผีที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเต้ครับ คุณเต้เล่าว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ ซึ่งก็ผ่านมาหลายปีแล้ว มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของผม เล่นเอาพวกเราเนี่ยงงไปทั้งบ้าน แล้วก็ต้องยกโขยงไปนอนรวมกันในห้องเดียว ครอบครัวของผมก็เหมือนครอบครัวอื่นๆอีกหลายครอบครัวที่มีเหตุให้ต้องแยกย้ายกันไปอยู่คนละที่ ด้วยเพราะหน้าที่การงาน และก็จะได้กลับบ้านไปรวมตัวกันในช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลสำคัญ ซึ่งตัวผมกับน้องชายของผมไม่ได้กลับบ้านมา2 ปีแล้วเพราะสถานการณ์ของโรคระบาด ปีนี้ผมกับน้องชายก็เลยตัดสินใจว่าจะกลับบ้าน ถึงแม้ว่าจะกลัวโรคระบาดแต่ก็พยายามระมัดระวังเอา พ่อกับแม่ผมเองก็ดีใจมาก เตรียมอาหารการกินรอต้อนรับพวกเราไว้เพียบ และโทรศัพท์มาถามตลอดทาง ผมกับน้องชายไม่ได้อยู่ด้วยกัน ตัวผมเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพ ส่วนน้องชายอยู่สระบุรี ผมก็เลยต้องแวะไปรับน้องชายก่อนเพื่อกลับบ้านพร้อมกัน ต้องบอกกันว่าการเดินทางช่วงเทศกาลเนี่ยเราต้องทำใจและบวกระยะเวลาในการเดินทางเอาไว้ด้วย ขนาดว่าผมเดินทางล่วงหน้าก่อนถึงวันหยุดจริงๆยังถึงบ้านช้ากว่าเวลาปกติเกือบจะ2 ชั่วโมง วันนั้นผมกับน้องชายถึงบ้านประมาณ 5 โมงเย็น ก็เห็นว่าพ่อกับแม่เนี่ยมานั่งรออยู่ที่แคร่หน้าบ้านพร้อมสำรับข้าวเต็มแคร่ เราสองคนพี่น้องรีบไปล้างมือมากินข้าวก่อนที่จะเข้าบ้านด้วยซ้ำ หลังกินข้าวเสร็จถึงพากันเอาข้าวของไปเก็บไว้ในบ้าน ต้องบอกกันว่าทุกครั้งที่ผมเดินเข้าบ้านเนี่ย มันจะมีของบางอย่างที่เรียกได้ว่าขวางหูขวางตาผมมาโดยตลอด นั่นก็คือหิ้งผีของป้า ซึ่งทุกครั้งผมก็อดไม่ได้ที่จะถามแม่ว่า ยังไม่รื้อทิ้งอีกหรอ แม่ก็จะตอบกลับมาว่าของของป้า ถ้าเขาไม่ทิ้งเราจะเอาไปทิ้งได้ยังไง และผมก็มักจะเถียงอยู่ในใจว่าแต่นี่มันที่บ้านของเรา ผมอดคิดไม่ได้จริงๆว่าถ้ามันเป็นของสำคัญสำหรับป้าจริงๆแล้ว ทำไมป้าถึงไม่เอาไปด้วย หิ้งผีที่ผมพูดถึงนั้น อันที่จริงแล้วเนี่ยมันคือหิ้งขันอะไรก็ไม่รู้ที่ป้าผมไปรับมาตอนที่ป้าแกป่วยหนัก สมัยนั้นผมเรียนอยู่ประมาณป.4 ป.5 เห็นจะได้ ป้าของผมเนี่ย ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่ แกเป็นหญิงสาวโสดไม่มีครอบครัว แกอยู่กับเรามาตั้งแต่ผมเพิ่งเกิดได้ไม่กี่วัน เพราะแกมาช่วยเลี้ยงผม แล้วก็อยู่กับเรามาเรื่อยๆ เพราะว่าแกไม่มีใคร แกมาช่วยพ่อกับแม่ทำสวนผัก มีอยู่วันหนึ่ง อยู่ดีๆป้าแกก็ป่วยแบบเฉียบพลัน ป่วยแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ไม่มีสัญญาณหรืออาการอะไรเตือนมาก่อน และป้าก็เป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยซ้ำ ผมจำได้ว่าช่วงเช้ามืดของวันที่เกิดเหตุเนี่ย ป้าของผมออกไปรดน้ำผักเหมือนทุกวัน แต่วันนั้นป้าไม่กลับเข้าบ้านมาสักที พ่อกับแม่ผมก็เลยออกไปตามหา ปรากฏว่า ไปเห็นป้าเป็นลมหมดสติอยู่ข้างแปลงผัก โชคดีที่ไม่ตกลงไปในคลองน้ำ พ่อกับแม่ก็ช่วยกันอุ้มป้ากลับมาที่บ้าน แล้วพาส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้าน แต่โรงพยาบาลประจำอำเภอก็ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัด และส่งเข้าห้อง ICU หมอสำรวจตามร่างกายและไม่พบว่ามีบาดแผล หรือว่าร่องรอยของการถูกทำร้าย ทีแรกพวกเราคิดว่าป้าอาจจะโดนงูพิษกัด แต่มันไม่มีร่องรอยอะไรเลย ป้าของผมหลับไป3 วันเต็มๆ พอรู้สึกตัวขึ้นมาแกก็เป็นเบลอๆ ซึ่งตอนนั้นป้าป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้ หมอทั้งตรวจเลือด เอ็กซเรย์ ทำ MRI ก็แล้ว แต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร แน่นอนว่า ในเมื่อวิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบถึงสาเหตุของการเกิดโรคได้ พวกเราก็หันไปพึ่งไสยศาสตร์ตามความเชื่อที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมานี่แหละ คนในหมู่บ้านพอรู้เรื่องก็พูดไปต่างๆนานา แล้วก็แนะนำว่าให้พาป้าผมไปหาร่างทรงพ่อปู่พญานาค ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากหมู่บ้านของเรา แม่ของผมก็ไปตามที่เขาว่า พอไปถึงพ่อปู่ก็พูดประมาณว่า ป้าของผมเนี่ยเป็นโรคกรรม และตอนนี้ป้ากำลังดวงตก ทำให้เจ้ากรรมนายเวรของป้ามาตามเอาชีวิต ถ้าอยากหายจากโรคกรรมนี้ ป้าของผมต้องรับขันเพื่อมาคอยคุ้มครองดูแล ซึ่งพอป้าหายป่วยออกจากโรงพยาบาล พ่อกับแม่ของผมก็พาป้าไปหาร่างทรงพ่อปู่พญานาค ตอนนั้นผมไม่ได้ไปด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ว่าเช้าวันต่อมาเนี่ย ป้าของผมอาการดีขึ้นทันตาเห็น พูดคุยได้กินข้าวได้ พ่อก็เลยต้องทำหิ้งไว้ให้ป้าเอาไว้วางขัน แล้วทุกๆปีช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีการบูชาขัน จัดอย่างยิ่งใหญ่เลยล่ะ เลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่ เหล้าไห ผลไม้ แล้วป้าก็จะรำบายศรีถวาย ผมเองก็เคยสงสัยนะว่าในพานขันนั้นน่ะมันมีอะไร แต่ผมก็ไม่กล้าปีนขึ้นไปดู หลังจากที่มีพานขันนั้นมาอยู่ที่บ้าน มันก็จะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่บ้านของผม คืออย่างตัวของผมเองเนี่ยมักจะเห็นอะไรแวบๆที่หางตา เหมือนมีคนเดินผ่าน เป็นแบบนี้บ่อยมาก แต่ที่พีคสุดสำหรับตอนนั้น คือผมเห็นชายผ้าถุงโผล่มาจากผนังบ้าน ตอนที่ผมกำลังนั่งดูทีวีคนเดียว ผมคิดว่าผมตาฝาด ก็เลยเดินไปดูใกล้ๆ แต่ก็ยังเห็นเหมือนเดิม พอจะเอื้อมมือไปจับ ปรากฏว่าชายผ้าถุงนั้นก็หายเข้าไปในผนังบ้านเลย ซึ่งจุดที่ผมเห็นชายผ้าถุงโผล่มานั้น มันอยู่ใต้หิ้งขันที่ป้าผมไปรับมาพอดี ผมถึงกับขนหัวลุก รีบปิดทีวีแล้ววิ่งเข้าห้องนอนทันที ผมวิ่งเข้าไปในห้องแบบท่าทางเหมือนหนีอะไรมา น้องชายของผมที่นอนหนังสือการ์ตูนอยู่ถึงกับลุกพรวดขึ้นมาด้วยความตกใจ และผมก็เล่าเรื่องที่ผมเจอให้น้องชายของผมฟัง จังหวะที่ผมกำลังเล่าเรื่องอยู่นั้น มันก็มีเสียงกรอด กรอด เหมือนเสียงกัดฟัน ผมกับน้องชายก็หันมองหน้ากันแล้วนอนคลุมโปง คืนนั้นเราสองคนไม่กล้าปิดไฟนอนกันเลย พอเช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อก็เลยหาพระมาให้ผมกับน้องชายห้อยคอ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังกลัวอยู่ดี เพราะบางคืนที่ตรงกับวันพระหรือไม่ก็วันโกน ผมกับน้องชายมักจะได้ยินเสียงเคาะตามผนังบ้าน เสียงเหมือนคนใช้เล็บขูดผนัง หรือไม่ก็มีเสียงร้องไห้กระซิกกระซิกเบาๆ วันดีคืนดีหมาแถวบ้านก็พากันวิ่งมาหอนที่หน้าบ้านของผม ด้วยความที่ผมสงสัยมากว่าทุกปีที่เราจัดเลี้ยงขันให้ป้าเนี่ย เราเลี้ยงอะไรกันแน่ ผมก็เลยตัดสินใจไปถามพ่อ พ่อตอบผมว่าเลี้ยงผี พ่ออธิบายให้ผมฟังว่า การรับขันก็เหมือนเป็นการเอาวิญญาณมาเลี้ยงไว้เพื่อให้ช่วยเหลือในบางเรื่อง แล้วต้องทำสัญญากับผีที่เลี้ยงไว้ ว่าถ้าช่วยแล้วจะเอาอะไรมาแลก ถ้าคนเลี้ยงไม่ทำตามสัญญานั้นมักจะมีอันตรายถึงชีวิต อย่างเช่นกรณีป้าของผม ก็คือมาช่วยป้องกันเจ้ากรรมนายเวรของป้าที่คอยตามอยู่ไม่ให้เข้ามาทำร้ายป้าได้ ซึ่งต้องแลกกับการเลี้ยงอาหารคาวหวาน และจัดรำบวงสรวงในทุกๆปี อยู่มาวันหนึ่ง เพื่อนของป้าโทรศัพท์มาชวนป้าไปทำงานเป็นแม่บ้านให้บ้านฝรั่ง ป้าของผมก็ไปตามที่เพื่อนชวน พอไปทำงานได้ประมาณครึ่งปีก็มีเพื่อนของฝรั่งเจ้าของบ้านมาถูกใจเข้า สุดท้ายป้าของผมก็ไปแต่งงานอยู่กินกับเขา จากที่ครองตัวเป็นสาวโสดมานานเกือบ50 ปี อยู่ๆก็แต่งงานแล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีซะงั้น ซึ่งป้าก็จะกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีเพื่อมาจัดพิธีบวงสรวงขันที่ป้าไปรับมา และตั้งแต่ช่วงโรคโควิดระบาด ป้าของผมก็ไม่ได้เดินทางกลับมาเมืองไทยเลย พ่อกับแม่ของผมก็ต้องทำหน้าที่จัดข้าวของเลี้ยงขันแทน แต่ไม่ได้มีการรำบวงสรวงแบบที่ป้าเคยทำ สิ่งที่ผมสังเกตได้ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า นั่นก็คือว่าตั้งแต่ที่ป้าของผมไม่อยู่เนี่ย แม่ของผมก็เริ่มมีอาการป่วยแบบ3วันดี4วันไข้ ตกกลางคืนมาก็จะนอนผวา ไม่ก็นอนละเมอร้องไห้ ที่หนักที่สุดถึงขั้นเปิดประตูออกจากบ้านไปเดินอยู่หน้าบ้าน แม่เคยเล่าว่า แม่มักจะฝันร้ายอยู่บ่อยๆฝันว่ามีผู้หญิงมาบีบคอจนทำให้แม่หายใจแทบไม่ออก และตามตัวของแม่ก็มักจะมีรอยจ้ำๆสีม่วงเหมือนรอยช้ำ ที่แปลกก็คือ พอเห็นรอยเกิดขึ้นในตอนเช้า แต่พอตกเย็นมารอยนั้นก็หายไป ซึ่งถ้าเป็นรอยช้ำที่เกิดจากการไปชนอะไรมามันจะต้องใช้เวลานานหลายวันกว่าว่ารอยนั้นเนี่ยจะหายไป พอแม่เป็นแบบนี้ ทำให้ส่วนมากแล้วพ่อต้องเป็นคนดูแลแปลงผักเพียงคนเดียว จนผมกับน้องชายต้องหาคนมาช่วยงานพ่อ กลายเป็นว่าหลังจากที่ป้าไม่อยู่แม่ก็กลายเป็นคนป่วยแบบหาสาเหตุไม่ได้แทน พ่อเคยมาปรึกษาผมว่า อยากจะพาแม่ไปรับขันเหมือนป้า แต่ว่าผมกับน้องชายไม่เห็นด้วย คือผมมองว่าถ้าจะเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น น่าจะแก้ไขด้วยการให้แม่ไปถือศีลปฏิบัติธรรมจะดีกว่า แต่พ่อก็ยังไม่ได้พาแม่ไปรับขันหรือว่าไปปฏิบัติธรรม ช่วงที่ผ่านมาพ่อก็ให้แม่คล้องพระสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ซึ่งก็ได้ผลระดับหนึ่ง เพราะว่าแม่ไม่นอนผวาหรือว่านอนละเมอกลางดึก มีเจ็บป่วยบ้างแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร ผมกลับมาบ้านปีใหม่รอบนี้ ผมเห็นว่าแม่ของผมเนี่ยดูผอมลงไปมาก แต่ก็ดูสบายดีไม่ได้เจ็บป่วย ดูเหมือนคนออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักมากกว่า ผมก็เลยกะว่าวันที่1เนี่ยซึ่งเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ ผมจะพาแม่ไปทำบุญที่วัดเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยตั้งแต่ต้นปี ตอนเย็นวันที่31พวกเราก็ช่วยกันจัดเตรียมอาหารเพื่อที่จะจัดปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านของเรา ซึ่งก็มีแค่ผมน้องชายพ่อและก็แม่ อาหารการกินก็ดูจะมากกว่าจำนวนคน ตอนนั้นแม่ผมตำน้ำจิ้มอาหารทะเลอยู่ในครัว ผมตั้งเครื่องเสียงเพื่อร้องคาราโอเกะ น้องชายกับพ่อช่วยกันจัดสถานที่ พอจัดสถานที่เสร็จก็ไปช่วยกันยกอาหารออกมาวาง ตอนที่พ่อกำลังถือซอสบาร์บีคิวมาเนี่ยพ่อเกิดลื่น ทำให้ซอสบาร์บีคิวหกเลอะตัวพ่อ พ่อก็เลยต้องเข้าบ้านไปอาบน้ำ ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง แม่ตะโกนบอกให้พ่อหยิบเสื้อกันหนาวออกมาให้ด้วย ไม่ถึงนาที พ่อของผมก็วิ่งหน้าตื่นออกมาจากบ้าน แล้วถามว่าแม่ออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมสามคนก็หันไปมองพ่อเป็นตาเดียว เพราะว่างงในคำถามของพ่อ แม่ก็เลยบอกพ่อไปว่า ฉันยืนช่วยลูกเผากุ้งอยู่ตั้งนานแล้ว ไม่เห็นได้ไปไหน พ่อก็พูดสวนมาทันทีเลยว่า เธออย่ามาอำฉันนะ ผมกับน้องชายก็ต้องช่วยกันยืนยันอีกสองเสียงว่าแม่อยู่กับพวกผมตลอด ไม่ได้ไปไหนเลย พ่อก็ทำหน้างง แล้วพ่อก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อกี้เนี่ย ตอนที่พ่อกำลังอาบน้ำอยู่ พ่อได้ยินเสียงคนเปิดประตูห้องนอนเข้าไป พ่อก็เลยตะโกนถามว่าแม่เหรอ ก็มีเสียงแม่ตอบกลับไปว่าอืม พ่อก็ยืนยันว่าเป็นเสียงของแม่จริงๆ และพอพ่ออาบน้ำเสร็จ เปิดประตูห้องน้ำออกมา พ่อเห็นว่าแม่เนี่ย กำลังนั่งหาของอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง พ่อจึงถามว่าหาอะไร แต่แม่ไม่ยอมตอบ พ่อก็เลยหันหลังให้เพื่อตากผ้าเช็ดตัว และจังหวะที่พ่อกำลังตากผ้าเช็ดตัวเนี่ย ก็มีเสียงของแม่ตะโกนออกมาจากหน้าบ้านว่าให้หยิบเสื้อกันหนาวมาให้หน่อย พอได้ยินแบบนั้น พ่อก็รีบหันกลับไปมองด้านหลังทันที ปรากฏว่า แม่ที่พ่อเห็นเนี่ยเปลี่ยนมานั่งอยู่ที่เตียงแล้ว แม่ค่อยๆหันหน้ามาให้เห็นด้านข้างเหมือนตั้งใจ ตอนนั้นพ่อเห็นรอยยิ้มที่มุมปาก แล้วร่างของแม่ที่นั่งอยู่บนเตียงก็หายไปต่อหน้าต่อตาของพ่อเลย พ่อบอกว่าพ่อได้ขนหัวลุกขึ้นมาทันที ตอนนั้นรู้สึกทะแม่งทะแม่งว่าที่พ่อเห็นน่ะมันผิดปกติ ก็เลยรีบวิ่งออกมา จากที่จะจัดงานเลี้ยงสนุกๆกลายเป็นว่างานกล่อย ผมคิดว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกัน ก็คือกังวลว่าสิ่งที่พ่อเห็นน่ะคืออะไรกันแน่ แต่เรื่องราวความน่ากลัวไม่จบลงแค่นั้น ระหว่างที่เรากำลังนั่งกินข้าวที่หน้าบ้าน อยู่ดีๆก็มีเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาจากภายในบ้าน เราสี่คนพ่อแม่ลูกก็หันมองหน้ากัน ซึ่งทำให้ผมรู้ได้ว่าผมไม่ได้ยินแค่คนเดียว แต่ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด สายตาผมก็จ้องไปที่หิ้งขันโดยอัตโนมัติ เพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุของเรื่องราวความน่ากลัวที่เกิดขึ้นทั้งหมด และผมก็ต้องตกใจจนร้องเสียงหลงออกมา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ผมเห็นหัวของผู้หญิง ผมยาว ใบหน้าดำไหม้เกรียม ตาแดงก่ำ โผล่ขึ้นมาจากหิ้งขันนั้น คือตอนนั้นเราต่างก็ใจไม่ดีกันแล้ว ผมก็เลยไม่กล้าบอกใครให้ผมเห็นอะไร พอกินข้าวเสร็จพวกเราก็กลับเข้าบ้าน ไม่ได้อยู่รอเขาดาวเหมือนที่ตั้งใจเอาไว้ คืนนั้นเราทุกคนมานอนรวมกันที่ห้องนอนของพ่อกับแม่ กะว่าถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลจะได้ช่วยกันได้ เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเรามารอใส่บาตรที่หน้าบ้าน พอหลวงตาท่านเดินบิณฑบาตผ่านมา ผมก็ตัดใจบอกหลวงตาว่า ขอนิมนต์หลวงตามาไล่ผีให้หน่อย หลวงตาท่านก็ยิ้มเหมือนนึกขำในใจ แต่ท่านก็ยอมเดินเข้ามาดูในบ้านให้ หลวงตาท่านชี้ไปที่หิ้งขันของป้า แล้วก็บอกว่า อาตมาขอบิณฑบาตผ่านนั้นได้ไหม ผมก็เลยบอกท่านว่า อันนั้นแหละที่เป็นปัญหาของบ้านผม ท่านก็ให้ลูกศิษย์ของท่านไปหยิบพานที่อยู่บนหิ้งมา แล้วท่านก็สวดอะไรบางอย่างงึมงำงึมงำ จากนั้นก็ให้ลูกศิษย์เอาพานนั้นกลับไปด้วย ผมรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก คือหลังจากนั้นก็ไม่เจอเรื่องแปลกๆอะไรอีกเลย ถือเป็นเรื่องที่ดีต้อนรับปีใหม่สำหรับผมเลยก็ว่าได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ